สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยเองค่ะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูเจียวสามเกลอจากสูตรจีนมานำเสนอ ซึ่งเป็นการเจียวสามวัตถุดิบที่มีหอมแดง ขิง และกระเทียมจีน ซึ่งมองเผินๆก็จะคล้ายๆกับกระเทียมเจียวหรือหอมเจียวแบบที่เราคุ้นเคยกันดี แต่เจียวสามเกลอนี้จะมีขิงเพิ่มเข้ามา ซึ่งสามารถนำไปเป็นเครื่องปรุงในอาหารต่างๆได้มากมายถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ก่อนอื่นให้นำหอมแดง สามร้อยห้าสิบ กรัม มาแช่น้ำเพื่อทำการปอกเปลือก ที่มีอ้อยแช่น้ำก็เพราะว่าเพื่อลดการแสบตาเวลาทำการปอกเปลือกนะคะ และยังช่วยไม่ให้เปลือกของหัวหอมแดงปลิวกระจายเต็มบ้าน หลังจากที่ทำการปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว ล้างน้ำสะอาดประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งและนำไปหั่นให้มีความหนาเท่าๆกันนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตร ที่แม่อ้อยหั่นหนาประมาณนี้เพราะว่าหอมที่แม่อ้อยใช้เป็นพันธุ์หัวหอมแบ่งซึ่งมีขนาดเล็กนะคะ เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยจะสับกระเทียมจีน สามสิบ กรัม ให้ชั่งน้ำหนักหลังจากที่ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อสับกระเทียมจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปคือการสับขิง สามสิบ กรัม มีอ้อยใช้ขิงค่อนข้างแก่นะคะ เพราะว่าขิงแก่จะมีความหอมและมีความเผ็ดมากกว่าขิงอ่อน ให้ชั่งน้ำหนักหลังจากที่ทำการปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ชั่งน้ำหนักแล้วก็อย่าลืมล้างทำความสะอาดด้วยค่ะ เมื่อสับเสร็จเรียบร้อยแล้วพักทิ้งไว้ก่อนค่ะขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเจียวสามเกลอแล้วนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง เติมน้ำมันพืช สามร้อยห้าสิบ กรัม ใช้ตะเกียบจุ่มลงไป ถ้ามีฟองอากาศขึ้นอยู่บริเวณรอบๆตะเกียบ แสดงว่าน้ำมันพร้อมที่จะทอดแล้ว เติมหัวหอมแดงหั่นค่ะ และทำการเจียวนะคะ ใช้เวลาในการเจียวประมาณ สิบ นาที ให้คนเป็นระยะระยะนะคะ ไม่ต้องคนตลอดเวลาก็ได้ค่ะ เมื่อทำการคนหรือเจียวหอมแดงสุกได้ประมาณนี้นะคะคือแค่สุกนะคะ แต่ยังไม่เป็นสีเหลืองทอง มีอ้อยก็จะเติมขิงสับ สามสิบ กรัมลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเจียวส่วนผสมให้เข้ากัน มีอ้อยก็จะทำการเจียวเป็นระยะระยะ ใช้เวลาในการเจียวประมาณ สิบห้า นาที หลังจากที่ทำการเจียวผ่านมาแล้ว ยี่สิบห้า นาที นับเวลาตั้งแต่เจียวหัวหอมแดงนะคะ สีจะเริ่มออกสีเหลืองๆแล้วนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของหอมแดงกับขิงเล็กน้อยมีอ้อยก็จะใส่กระเทียมสับ สามสิบ กรัมค่ะ และทำการเจียวส่วนผสมทั้งสามอย่างให้เข้ากัน เจียวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าส่วนผสมทั้งสามอย่างจะเป็นสีเหลืองทองให้ได้ตามภาพในวิดีโอแบบนี้นะคะ มีอ้อยก็จะปิดไฟเลยค่ะ หลังจากที่ทำการปิดไฟแล้ว น้ำมันยังมีความร้อนนะคะ ความร้อนของน้ำมันจะทำให้สามเกลอมีสีที่เข้มข้นขึ้น MeeOy จะตักใส่บนตะแกรงนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำมัน ในขณะที่MeeOyกำลังตักใส่ตะแกรงนะคะ กลิ่นของสามเกลอที่ทำการเจียวจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เมื่อตักสามเกลอใส่ตะแกรงพักให้สะเด็ดน้ำมัน และพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิท สามเกลอจะมีความกรอบมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นMeeOyจะนำสามเกลอไปใส่ขวดโหลและปิดฝาให้สนิท เพื่อให้คงความกรอบได้ประมาณ สองถึงสาม วันเลยค่ะ ส่วนน้ำมันที่เหลือในกระทะMeeOyจะทำการกรองใส่ขวดโหลอีกขวดโหลนึงนะคะ แยกกันนะคะ จะไม่ใส่รวมกัน ถ้าใส่รวมกันสามเกลอจะหายกรอบไวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือตัวอย่างง่ายๆที่นำสามเกลอเจียวมาเป็นเครื่องปรุงอาหาร โดยการราดบนผักลวกที่มีน้ำมันหอยผสมกับซีอิ๊ว ราดด้วยน้ำมันเจียวสามเกลอและตามด้วยสามเกลอค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ